สวัสดีนะคะนักเรียนม หกทับสาม และม หกทับห้า นะคะ สำหรับวันนี้นะคะเนื่องจากครูติดภารกิจเนาะไปราชการนะคะดังนั้นก็จะ อัดเป็นคลิปวิดีโอนะคะสอนหัวข้อเกี่ยวกับการแก้ปัญหาขยะจากโพลิเมอร์นะคะสำหรับหัวข้อนี้ ก็จะเป็นหัวข้อสุดท้ายของ บทเรียนในเรื่องของโพลิเมอร์นะคะ ขยะจากโพลิเมอร์เนี่ยจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะเมื่อเรียนเรื่องนี้แล้วนะคะหนึ่งเราสามารถที่จะอธิบายผลกระทบจากการใช้และการกำจัดผลิตภัณฑ์โพลิเมอร์ได้นะคะว่าเมื่อเราใช้แล้วนะคะ อ่าเวลามันเกิดขยะขึ้นมาเนี่ยเรามีวิธีการในการกำจัดอย่างไรแล้วการกำจัดนั้นเกิดผลกระทบกับเราหรือไม่นะคะแล้วก็ยกตัวอย่างแนวทางในการแก้ปัญหาขยะจาก นะคะ สำหรับ โพลิเมอร์ที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้เราจะเห็นได้ว่าเป็นวัสดุที่มีการนำมาใช้อย่างแพร่หลายนะคะแล้วก็มีหลายชนิดหลายแบบนะคะบางชนิดเนี่ยใช้แล้วก็ ทิ้งนะคะบางชนิดก็สามารถใช้แล้วก็มีการนำกลับมาใช้ใหม่อย่างเช่นกล่องอาหารใช่ไหมคะอ่าแก้วพลาสติกนะคะขวดน้ำดื่มถุงพลาสติกอ่าช้อนพลาสติก อ่าหลอดพลาสติกแล้วก็โฟมนะคะพวกนี้ก็คือเป็นตัวอย่างของผลิตภัณฑ์โพลิเมอร์ก็จะมีบางอย่างที่เราสามารถที่จะ นำกลับมาใช้ใหม่ได้อย่างเช่นกล่องอาหารเนาะบางคนก็จะเลือกที่จะใช้เสร็จก็ทำความสะอาดแล้วก็เอากลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ นอกจากนี้นะคะ พลาสติกบางอย่างที่เราไม่ไม่นำกลับมาใช้ใหม่เนี่ยมีการทิ้งอ่ามีการปล่อย อ่าอาจจะมีการเก็บเป็นที่เป็นทางหรือปล่อยจนกลายเป็นขยะนะคะเราจะเห็นได้ว่ามันมีผลิตภัณฑ์โพลิเมอร์บางตัวที่เป็นขยะที่ค่อนข้างจะ ย่อยสลาย ยากนะคะใช้เวลายาวนานอย่างเช่นกรณีตัวแรกนะคะก็คือตัวเนี้ยนะคะขวด พวก ขวดพวกจานพวกถ้วยเมลามีนนะคะพวกซุปเปอร์แวร์ที่เรารู้จักนะคะพวกเนี้ยจะมีคุณสมบัติในการย่อยสลายเนี่ย ยากนะคะต้องใช้ระยะเวลาเป็นหลายสิบหลายสิบปีหรือเป็นร้อยปีนะคะหรือว่าสอง เป็นรูปของตัวยางรถนะคะยางรถยนต์หรือยาง เอส วี อ่าพวกนี้ก็ ไม่สามารถที่จะย่อยสลายได้ง่ายๆนะคะเราต้องมีการเอามา ใช้ซ้ำในลักษณะที่เอามาทำเป็นกระถางต้นไม้หรือ สนามเด็กเล่นอะไรต่างๆพวกนี้จะย่อยสลายยากมากนะคะหรือไม่ว่าจะเป็น ตัววัสดุอุปกรณ์ เครื่องใช้ในครัวเรือนอุปกรณ์ก่อสร้างนะคะอย่างกรณีตัวนี้ก็คือพวกบานประตูที่เป็นพลาสติกแข็งนะคะ หรือจะเป็นหนังเทียมนะคะเนี่ยพวกกระเป๋าหนังเทียมนะคะพวกนี้ก็ย่อยสลายยากนะคะแล้วก็อุปกรณ์คอมพิวเตอร์พวกปรินเตอร์ต่างๆพวกนี้ก็จะเป็นพลาสติกในกลุ่มของพวกเทอร์โมเซตนะคะเมื่อเราใช้แล้วเนี่ย ไม่สามารถนำไปรีไซเคิลได้นะคะก็ค่อนข้างจะทำลายยากนะคะส่วนฝั่งซ้ายมือพวกนี้ก็จะเป็นพลาสติกที่สามารถรีไซเคิลได้นะคะนี่ก็คือตัวอย่างที่เรา พบได้ใน ชีวิตประจำวันของเรานะคะ อ้าวสำหรับในกรณีของการ กำจัดขยะพอลิเมอร์โดยการเผาและการฝังกลบเนี่ยเราจะถือได้ว่าเป็นวิธีการที่เราค้นพบนะคะ แล้วก็เจอบ่อยๆในกรณีของการกำจัดขยะในครัวเรือนของเราหรือในท้องถิ่นของเราเนี่ยเห็นกรณีที่มีรถ คันเหลืองคันส้มคันเขียวของเทศบาลใช่ไหมคะอ่าวิ่งเก็บขยะ ของชุมชนเนี่ยถามว่าเขาเก็บแล้วเอาไปไหนนะคะ อ่าอย่างบ้านกรวดเราน่าจะเป็นแถวสายโทสองไหมคะอ่ะก็จะเป็นที่ที่เขาเอาขยะไปไปทิ้งใช่ไหมคะการเอาไปทิ้งของเขาเนี่ยก็คืออาจจะแบบ ยังไม่เอาไปเผาหรอกเอาไปกองกองรวมกันก็ปล่อยให้มันย่อยสลายแล้วก็จะมีการเผาบ้างนะคะอันนั้นหลักๆที่เราเห็นนะคะการกำจัดขยะพอลิเมอร์ที่เราเห็นโดยทั่วไปก็จะเป็นการเผาและการฝังกลบนะคะซึ่งพวกนี้ จะมีผล ต่อ ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่เราเห็นอย่างเด่นชัดเลยก็คืออย่างกรณีการเอาพวกพลาสติกมาเผาไหม้เอามาเผาเอามา เผาใช่ไหมคะ ไปคูลิ้นพันกันหมดแล้วเนี่ยอ่าเอามาเผาให้ความร้อนเนี่ยมันก็จะเกิดปฏิกิริยาที่เราเรียกว่าปฏิกิริยาการเผาไหม้นะคะทุกครั้งมันก็จะใช้ ออกซิเจนนะคะอ่าเมื่อใช้ออกซิเจนแล้วเป็นยังไงอ่าเมื่อใช้ออกซิเจน สิ่งที่เราได้อ่าก็จะเกิดปฏิกิริยาการเผาไหม้ให้ก๊าซออกมานะคะก๊าซที่มันให้ออกมาก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กรณีตัวนี้ก็คือถ้าเป็นการเผาไหม้ที่สมบูรณ์นะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์เกิดขึ้น นะคะสิ่งที่เราจะพบก็คือ มันก็จะให้ก๊าซอะไรคะให้ก๊าซ คาร์บอนมอนอกไซด์ใช่ไหมคะอ่าพร้อมทั้งให้เขม่าอ่าก็คือผงคาร์บอนนั่นเองนี่ก็คือเป็นสิ่งที่เราได้จากปฏิกิริยาการเผาไหม้นะคะ โดยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ได้จากการเผาไหม้สมบูรณ์เนี่ย มันก็จะเป็นต้นเหตุหรือสาเหตุที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์ Greenhouse Effect หรือก๊าซเรือนกระจกเกิดขึ้นนะคะซึ่ง ก๊าซเรือนกระจกตัวนี้จะเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เราเกิดภาวะโลกร้อนนะคะก็คือมันจะมีลักษณะเหมือนเราเอา กระจกมาคลุมโลกไว้นะคะมาครอบไว้ดังนั้น ความร้อนก็ไม่สามารถถ่ายเทเข้าสู่ออกจากชั้นบรรยากาศไปได้มันก็จะทำให้เรารู้สึกอบอ้าวใช่ไหมคะอย่างกรณีอุณหภูมิโลกหรืออุณหภูมิประเทศไทยเราอะทุกวันนี้นะคะอุณหภูมิมันจะสูงกว่าเมื่อก่อนมากนะคะเมื่อก่อน อ่า สมัยครูเป็นเด็กๆเนาะอย่างพวกเราเนี่ยเราเกิดมาไม่กี่ปีเนาะเราอาจจะเกิดมาแล้วรู้สึกว่าเออพอหน้าร้อนแล้วมันก็ร้อนประมาณนี้แหละมันไม่เห็นจะผิดปกตินะคะแต่จริงๆแล้วเมื่อก่อนนะมันไม่ใช่นะคะ เมื่อก่อนโลกเรา มันไม่ได้ร้อนขนาดนี้นะคะ อันนี้ก็คือเกิดจากฝีมือมนุษย์ ซึ่ง เกิดจากการ สะสมแก๊สพิษต่างๆ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์แก๊สเรือนกระจกหรือ greenhouse effect นะคะ หรือในบางปฏิกิริยาเนี่ย ถ้าเราเผาไหม้โพลิเมอร์บางตัวเนี่ย มันก็จะให้สารพิษออกมานะคะ เช่นพวกฟอสจีน ไดออกซิน พวกซัลเฟอร์ไดออกไซด์ พวกนี้จะเป็นสารตั้งต้นในการทำให้เกิดโรคมะเร็งได้นะคะ นี่ก็คือการเอาขยะมาเผา มันก็จะเกิดปัญหามากมายนะคะ อีกวิธีหนึ่งก็คือการฝังกลบ การฝังกลบก็คือเอาไปฝังเนี่ย เราก็จะเห็นได้ว่าพลาสติกบางตัวนี่เกิดการสลายตัวได้ยากมากนะคะ หรือบางตัวถ้ามันสลายตัวไปเนี่ย มันก็จะมีสารปนเปื้อนที่เป็น โมโนเมอร์ของพลาสติกใช่ไหมคะ ไปปนเปื้อนในดินและแหล่งน้ำ ดังนั้นทำให้บริเวณนั้นที่เรา ไปทำการเพาะปลูกหรือ เลี้ยงปลาหรือใช้แหล่งน้ำตรงนั้นก็สามารถได้รับผลกระทบได้ ดังนั้นการกำจัดพลาสติกหรือโพลิเมอร์ที่ไม่ถูกวิธีหรือ การเผาและฝังกลบก็มีผลต่อ รูปแรกเนี่ยก็คือพวก ถุงปุ๋ย ถุงปุ๋ยเคมีใช่ไหมคะ กว่าที่มันจะย่อยสลายขนาดนี้ได้ มันก็ต้องใช้เวลา เวลาเราทิ้งเราอะไรไปเนี่ย มันก็จะค่อยๆย่อยสลายทีละนิดทีละนิดแต่ค่อนข้างใช้เวลายาวนานนะคะหรืออาจจะเป็นตัวนี้ก็เป็นพลาสติกในรูปของพวกลูกฟูกเคยเห็นใช่ไหมคะลูกฟูกที่เราเอามาจัดบอร์ดเนี่ยพวกนี้ก็จะย่อยสลายยากนะคะสามพวกเส้นใยไนลอน เชือกไนลอน พวกนี้ก็ใช้เวลายาวนานในการย่อยสลายนะคะหรือจะเป็นพลาสติกที่เราเอามาเป็น กระถางอ่ะ พวกเรือนเพาะชำอ่ะเอาถุงพลาสติกมาเพาะต้นไม้กล้าไม้ต่างๆ พวกนี้ก็ใช้เวลาในการย่อยสลายยาวนานมากนะ อ่านะคะ สำหรับตัวอย่างของการรีไซเคิลนะคะ เมื่อกี้เราบอกว่ามันมีการ reduce คือ ลดการใช้ reuse คือใช้ซ้ำ และ recycle ก็คือการนำมา recycle นะคะ ตัวอย่างตัวนี้ก็คือเราสามารถเอาตัวพลาสติกที่สามารถ recycle ได้นะคะ พลาสติกที่สามารถ recycle ได้เนี่ยมันก็จะมีลักษณะเป็นตัว รูป สามเหลี่ยมแล้วก็ลูกศรวนใช่ไหมคะ พวกนี้ก็ได้แก่พวกพลาสติก ซึ่งพลาสติกกลุ่มนี้จะมีอยู่ทั้งหมด เจ็ดชนิดด้วยกันนะคะเจ็ดชนิดด้วยกัน ก็คือชนิดแรกก็จะเป็นพลาสติกในกลุ่ม โพลีอีทิลีนเทเรฟทาเลตนะคะ กลุ่มที่สอง High Density Polyethylene นะคะ ก็คืออีทิลีนความหนาแน่นสูงนะคะ สาม Polyvinyl Chloride ก็คือพวกท่อ พี วี ซี และก็สี่ Low Density Polyethylene ก็คือ Polyethylene ที่มีความหนาแน่น ต่ำนะคะ ตัวนี้ก็จะคล้ายกัน ตัวหนึ่งหนาแน่นสูง ตัวหนึ่งหนาแน่นต่ำนะคะ มาดูตัวแรก โพลีเอทิลีนเทเรฟทาเลตหรือขวดเพชรนะคะขวดเพชรเป็นพลาสติกที่ใช้ผลิตขวดบรรจุน้ำอ่ะในกรณีน้ำใส อ่าไม่ใช่น้ำโพลาริสนะคะ บรรจุพวกขวด อ่าน้ำมันพืชอ่าขวดโค้กพวกนี้เป็นต้นนะคะก็บอกว่าสามารถนำกลับมารีไซเคิลได้ซึ่งในกรณีของการรีไซเคิลเนี่ยเขาก็จะเอาปรับเปลี่ยนไปหลอมแล้วก็ขึ้นรูปใหม่เป็นพวกเส้นใยสำหรับเสื้อกันหนาวหรือพรมเป็นต้นนะคะนี่ก็คือเป็นรีไซเคิลโพลีเอทิลีนเทเรฟทาเลตนะคะ กลุ่มที่สองเป็นโพลีเอทิลีนความหนาแน่นสูงนะคะก็จะพบมากในรูปของพวกถุงหูหิ้วนะคะขวดน้ำ สามารถนำกลับมารีไซเคิลเป็นพวกฉนวนกันความร้อน ภาชนะบรรจุภัณฑ์ เสื้อผ้ากีฬาได้นะคะ ส่วนโพลีไวนิลคลอไรด์เราพบอยู่ในรูปของท่อน้ำหนังเทียมสายยางฟิล์มห่ออาหาร สามารถเอามารีไซเคิลเป็นแผ่นยางปูพื้นได้นะคะ แล้วก็พลาสติกความหนาแน่นต่ำก็รีไซเคิลเป็นถุงขยะเราจะเห็นได้ว่าการรีไซเคิลเนี่ย สิ่งที่ได้ใหม่เราไม่นิยมทำเป็นบรรจุภัณฑ์อาหาร ที่มันจะต้องสัมผัส กับ การบริโภคหรืออะไรเนี่ยเราจะไม่ทำแต่เราจะทำในส่วนของเครื่องใช้ภายนอกเช่นเช่นใยเสื้อผ้า เสื้อผ้ากีฬาพวกถุงขยะเป็นต้นนะคะนี่ก็คือสัญลักษณ์ของการรีไซเคิลเป็นพลาสติกที่เราสามารถเอา ได้นะคะซึ่งจริงๆแล้วตัวสัญลักษณ์รีไซเคิลมีทั้งหมด เจ็ดสัญลักษณ์ด้วยกันเมื่อกี้เราพูดไปแค่สี่เนาะสำหรับที่ห้าก็ได้แก่พวกโพลีโพรพิลีนนะคะหกโพลีสไตรีนที่เป็นพวกเม็ดพลาสติกนะคะ เม็ดพลาสติก ในโรงงานกิ่งแก้วที่เกิดการระเบิดก็คือโพลีเอส โพลีสไตรีนนะ พี เอส ตัวนี้เองแล้วก็สุดท้ายคือ other ก็คือตัว ตัวอื่นหรือทั่วไปเนาะ เป็นพลาสติกทั่วไปอะไรที่มันไม่ใช่หนึ่งกับหก ก็ให้เอามาใส่ใน เจ็ดนะคะก็คือพลาสติกทั่วไปนั่นเองนะคะ อ่า อีกตัวอย่างหนึ่งตัวนี้ที่ครูบอกว่า ให้เราเลือกใช้บรรจุภัณฑ์หรือโพลิเมอร์หรือพลาสติกที่ย่อยสลายได้ง่ายนะคะซึ่ง พลาสติกกลุ่มนี้ก็ได้แก่พวกโพลีบิวทิลีนเอดิเพตเทเรฟทาเลตพวกนี้ก็จะย่อยสลายได้ง่ายนะคะอ่าโพลีคาโปรเลคโทนนะคะโพลีแลคติกแอซิดโพลีไฮดรอกซีบิวทิเรตนะคะหรือเราจะเอาพวกโพลีเซลลูโลสอ่า เป็นโพลีของอะไรคะ ของพวก อ่าแป้งอ่าเป็นโพลีธรรมชาติมันก็สามารถที่จะย่อยสลายได้ง่ายนะ อ่าสรุปได้ว่านะคะ การแก้หัวข้อการแก้ปัญหาขยะจากโพลิเมอร์เนี่ยทำให้เรารู้ว่าการใช้และกำจัดขยะ จากโพลิเมอร์หรือผลิตภัณฑ์โพลิเมอร์เนี่ย มันมันทำได้ยากใช่ไหมคะมันย่อยสลายได้ยากนะคะ นอกจากย่อยสลายได้ยากแล้วมีอะไรอีกอ่ะเขาบอกว่าย่อยสลายได้ยากแล้วก็การย่อยสลายอาจ จะได้สารที่มี พลาสติก โมเลกุลเล็กๆนะคะซึ่งสามารถที่จะปนเปื้อนในน้ำในดินได้นะคะแล้วก็อาจจะมีพวก plasticizer ใช่ไหมคะ ในกลุ่มของ phthalate พวกนี้หรือสารพิษถูกปล่อยออกมานะคะ อ่าอันนั้นแนวทางในการป้องกันก็คือการลดการใช้ เช่นเรียกว่า reduce การรีไซเคิลและก็การใช้โพลิเมอร์แบบย่อยสลายได้นะคะอ่านี่ก็คือเป็น ในเรื่องของปัญหา ขยะจากโพลิเมอร์นะคะ เมื่อ เราศึกษาเรื่องนี้ได้เดี๋ยวเราก็สามารถสรุปได้นะคะ เราสามารถสรุปได้ว่าเรา มีวิธีการในการกำจัดขยะอย่างไรนะคะเพื่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุดแล้วก็ สามารถเลือกใช้พลาสติก อย่างถูกวิธีแล้วก็พยายามใช้ให้น้อยที่สุดนะคะอ่านี่ก็คือในเรื่องของหัวข้อ การแก้ปัญหาขยะจากโพลิเมอร์นะคะ อ่าสำหรับชั่วโมงนี้นะคะก็ให้นักเรียนดูแค่ตัวคลิปวิดีโอนี้นะคะแล้วก็ ครูยังไม่ให้การบ้านนะ ครูยังไม่ให้การบ้านนะคะเราเจอกันอีกทีวันมหกทับสาม หกทับห้า เจอกันอีกทีวันอังคารกับวันพุธนะคะ อ่าเดี๋ยววันอังคารกับวันพุธจะเป็นการทบทวนเนื้อหาแล้วก็ ทำแบบฝึกหัดทำแบบทดสอบนะคะให้นักเรียนไปอ่านเรื่องของโพลิเมอร์มาทั้งทั้งเรื่องทั้งหมดเลยนะคะเดี๋ยวครูจะมาทดสอบในสัปดาห์หน้านะคะอ่าสำหรับ กำหนดการสอบปลายภาคนะคะเผื่อบางคนยังไม่รู้นะคะเราจะสอบในช่วงวันที่สี่ถึงแปด ตุลาคมนะคะ อันนั้นเรามีเวลาเรียนอยู่เท่าไหร่อ่ะ เออมีเวลาเรียนอยู่หนึ่งเดือน เนาะ หนึ่งเดือนเต็มแหละอ่าก็ประมาณเดี๋ยวพวกเราก็ประมาณสาม ถึงสี่ครั้ง อ่าประมาณอีกสิบสองชั่วโมงนะคะ ดังนั้นก็อาทิตย์หน้า สองคาบก็จะเป็นการ ทบทวนแล้วก็ทำแบบทดสอบในเรื่องของโพลิเมอร์นะคะให้นักเรียนไปอ่านมาเนาะ อ่าสำหรับวันนี้ก็ คงเจอกันแค่นี้นะคะสิบห้านาทีนะคะก็ ให้พวกเราไปรีแลกซ์นะคะ แต่ก็ฝากว่าให้ไปอ่านหนังสือ เพิ่มเติมด้วยในเรื่องของโพลิเมอร์นะคะเดี๋ยวเจอกันวัน อังคารวันพุธนะคะกับการ สอบย่อยนะคะสำหรับวันนี้นะคะพอแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ